ซูชิเบิร์นไฟไหมคะลูกค้าแวะเข้ามาเลือกดูก่อนได้ค่ะ
นี่เป็น
ปลาหมึกค่ะ
ปลาหมึกนะครับ
ทำไม่ทันแล้วค่ะตอนนี้
ทำไม่ทันนะครับ ไอ้ตัวนี้เป็นอะไรครับขาวๆมายองเนสนะครับ
อันไหนคะ
ตัวนี้จะเป็นหน้าทูโทนนะพี่เนาะ
ใช่ครับทุกคน เราก็จะมี วัตถุดิบบางวันก็จะแตกต่างกันไป
หนึ่งร้อยบาทนะครับ จุกๆ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมตลอนถ่ายคลิป YouTube นะครับ คลิปนี้ผมก็อยู่ที่ตลาดเซฟวันโคราชนะครับ ก็อยู่ที่หน้าร้าน ซูชิเบิร์นไฟนะครับ ลูกค้าเยอะมากๆนะครับ ก็ขาย สิบแถมหนึ่งนะครับ ร้านนี้มีแฟรนไชส์ด้วยนะครับ ใครที่สนใจแฟรนไชส์นะครับ เบอร์โทรร้านก็ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หก ห้า หก สอง หนึ่ง หก นะครับไปเดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ชิ้นละสิบบาทนะครับสิบฟรีหนึ่งนะครับ ลูกค้ามาถึงก็หยิบได้เลยนะครับ ขายดีมากนะครับ ใช้คนขายถึง หกเจ็ดคนเลยนะครับทำไม่ทันใช่ไหมครับ โอ้โห
เบิร์นไฟไหมคะลูกค้าสิบบาทราคาเดียว
ต้อนรับช่วงสงกรานต์นะครับ ลูกค้านักท่องเที่ยวนะครับ มาเที่ยวที่ตลาดเซฟวันโคราชนะครับ เยอะมากๆนะครับ วันนี้
เสื้อสีดำแถบส้มค่ะ
ชิ้นใหญ่ๆคำโตๆเลยเลยนะครับ ขั้นต่ำมีกี่ชิ้นครับแม่ค้า
กี่ชิ้นก็ได้ค่ะแล้วแต่ลูกค้าสะดวกเลยค่ะ
แล้วแต่ลูกค้าสะดวกนะครับ
สักครู่ค่ะ
นี่ฮะ
เสื้อสีขาวค่ะ
โอ้โหนะครับ
เอ่อเมื่อกี้
ทำขึ้นไม่ทันเลยนะครับ ร้านนี้
ค่ะซูชิเป็นไฟเซวันนะคะ
ร้าน ซูชิเบิร์นไฟเซฟวันนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ทั้งหมดที่ร้านเราจะมีกี่อย่างครับ
ค่ะมีเสื้อสีขาวค่ะขอบคุณ
นี่นะครับ
มีเยอะเลยค่ะลูกค้า
ครับ เยอะเลยนะครับ
ค่ะหลายหน้าเลยค่ะ
มีหลายหน้านะครับผมให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ ทุกคนนะครับ อ๋อนะฮะ เราต้องเอามาเบิร์นไฟอีกทีนะ
ใช่
ยังไม่เสร็จนะ
ใช่ค่ะใส่ซอสแล้วก็ burn ไฟ
ตัวนี้เป็นแฮม
ใช่ค่ะ ใส่เบคอนค่ะพี่เบคอนซอสเทริยากิกับซอส spicy ค่ะ
ครับ อ๋อตัวนี้เป็นเบคอนเนาะ
ใช่ค่ะ
หรือว่าแซลมอนเบิร์น
นี่นะฮะ
อันนี้นะคะแซลมอนกับปลาไหล
เด็ดมากนะครับ ร้านนี้
ได้
ชิ้นใหญ่ คำโตๆเลยนะครับ
ซูชิเบิร์นไฟไหมคะลูกค้าแวะเข้ามาเลือกดูก่อนได้ค่ะ
ได้ค่ะ มาอุดหนุนได้นะคะ
สิบแถมหนึ่งด้วยนะครับ
หน้าฉ่ำๆเลยค่ะ
ครับ แล้วก็แล้วแต่ลูกค้าจะ ซื้อกี่ชิ้นก็ได้นะครับ
ซูชิเบิร์นไฟไหมคะลูกค้าแวะเข้ามาเลือกดูก่อนได้ค่ะ สิบบาทราคาเดียวทั้งร้านเลยค่ะลูกค้า เข้ามาซื้อก่อนได้นะคะ
อันนี้เป็น
ปลาหมึกค่ะ
ปลาหมึกนะครับ
หกสิบค่ะ ขอบคุณค่ะมาได้ชั้นไหน แซลมอน burn แซลมอนสดจะมีนะคะ
ทำไม่ทันแล้วค่ะตอนนี้
ทำไม่ทันนะครับ ไอ้ตัวนี้เป็นอะไรครับขาว
อันนี้อะไรเนี่ย
อันไหนคะ
มายองเนสค่ะ
ๆมายองเนสนะครับ
ค่ะ
จะให้ทอดทันแล้วก็ขึ้นไง
มายองเนสค่ะของเราหน้าฉ่ำๆเลยนะคะ
ครับเนี่ยฮะฉ่ำๆนะตัวนี้เป็นอะไรฮะสีเหลืองๆซอส
ซอส spicy ค่ะ
spicy นะฮะ
แล้วก็ซอสเทริยากิค่ะ
ซอสเทริยากินะโอ้โหสามหน้าเลยนะสามซอสเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ซอสรวมค่ะ
อ๋อต้อง burn ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้คือเราจะ burn ไฟทุกตัวไหมครับ
ใช่ค่ะของเราจะเน้น burn ไฟค่ะ
ครับ
ลูกค้าได้หน้าฉ่ำๆเลยค่ะ
ครับเนี่ยฮะฉ่ำๆเลยนะครับ
ค่ะ
คำโตๆอย่างที่เขาบอกนะ
ค่ะชิ้นใหญ่ๆ
สิบบาท
ลูกค้ากินสิบคำนี่อิ่มเลยค่ะกินสองคนเขาไม่หมดค่ะบางที
นะฮะ คำใหญ่นะฮะ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นอะไรครับพี่
อันนี้เป็นหมึก กิมจิทาโกะกิมจิครับ
เป็นหมึก
เป็นหนวดปลาหมึกหนวดเล็ก
เป็นหนวดปลาหมึกนะครับ
ครับ
ขายถึงหกคนเลยนะครับ ยังทำไม่ทัน
บางวันก็มากกว่านี้
นะครับ
คนขายบางวันก็
บางวันนี้มาเยอะกว่านี้อีกนะฮะคนขาย
<laughs> คนช่วยประมาณ เจ็ดแปดคน
ครับ
เพราะงั้นเราไม่ได้ขึ้นหน้าลูกค้าก็ไม่มีอะไรเลือกเราต้องทำให้ทันลูกค้า
ครับ ต้องขึ้นต้องทำขึ้นให้ทันหน้าร้านนะครับ
ใช่ครับ
ให้ลูกค้าได้เลือกนะฮะ
ใช่ครับ นี่จะเป็นหน้าทูโทนครับ
อันนี้เป็นหน้าทูโทนนะครับ
ครับผมจะมีสลายครับ
ใครมาตลาดเซฟวันแวะได้
กิมจิ ถ้ามาตลาดเซฟวันสังเกตธงสีขาวไฟวิ่งสีเขียว
นะฮะ อ่า
ได้ครับ
ร้านนี้จะเป็นไฟวิ่งสีเขียวแล้วก็ธงสีขาวนะครับ
เกตมาไกล
ร้านจะไม่ประจำอยู่ตรงนี้นะครับก็จะไปวนไปเรื่อยๆนะครับ
ใช่ครับ
ก็ตามชื่อร้านเลยซูชิเบิร์นไฟนะครับ
ชิเบิร์นไฟครับ ชิ้นใหญ่ๆคำโตซอสช่ำๆกันเลยจ้า
ชิ้นใหญ่ๆคำโต นี่นะครับลูกค้าจะสั่งกี่ชิ้นก็ได้นะครับ
ได้เลยครับ
ห้าชิ้นนะฮะเต็มกล่องแล้วนะครับ
เอาวาซาบิไหมคะ
ใช้คนขายถึงหกคนบางวันเยอะกว่านี้เลยนะครับร้านนี้ ทำกันไม่ได้หยุดเลยนะครับ
ครับผมจนจบ
ทำแบบนี้ตั้งแต่เปิดร้านถึงปิดร้านเลยถึงจนจบเลยนะครับ
จนจบเลย ใช่
ครับผม
ค่ะ นั่นไหนลูกค้าสั่งได้นะคะ เดี๋ยวไหน
ตัวนี้จะเป็นหน้าทูโทนนะพี่เนาะ
ใช่ครับทุกคน เราก็จะมี วัตถุดิบบางวันก็จะแตกต่างกันไป
ค่ะลูกค้าด้านข้างฝั่งนี้ได้เลยค่ะ
แต่ละวันนะครับ
ใช่ครับ
วัตถุดิบก็จะแตกต่างกันไป
ด้านนี้ได้เลยนะคะพี่
เพราะว่าเราจะคัดสรรอันไหน ใหม่ๆอย่างเดียว
ครับนี่นะฮะเขาจะ เป็นทำงานเป็นระบบมากนะครับอยู่คนละแผนกนะครับ คนนี้เขาจะแผนก
ใส่กล่อง
ใส่กล่องนะครับแผนกแพ็คนะฮะ ส่งต่อให้ลูกค้านะครับ
ค่ะลูกค้ารับวาซาบิไหมคะ ลูกค้าเจ็ดสิบนะคะ นี่ค่ะ
เสร็จยังครับ
ครับผม
เสร็จแล้วรอขึ้นหน้าร้านนะฮะ
ใช่ครับ
ขอบคุณค่ะแล้วเชิญใหม่ค่ะ
โอ้โห นะครับลูกค้ามาถึงก็มาเหยียบถาดที่หน้าร้านตรงนี้ได้เลยนะครับ เขาจัดร้านได้สวยงามมากนะครับร้านสะอาดนะครับ แล้วก็วัตถุดิบนั่นคือสดใหม่นะครับ
ค่ะ
ทำได้น่าทานมาก นะครับทุกคน ดูจากลูกค้านะครับ ลุมตลอดเลยนะครับ แม่ค้าเอ่ยปากทำไม่ทันนะฮะ ตอนนี้มีกี่สาขาครับที่ละครับ
มีที่เดียวที่เซฟวันเนี่ยค่ะ
ครับผม
สาขาเดียวค่ะ
มีสาขาเดียวนะครับตอนนี้นะฮะ
ค่ะลูกค้าแวะเข้ามาเลือกดูก่อนได้จ้า ราคาเดียวเท่านั้นเลยค่ะพี่ แวะเข้ามาเลือกดูก่อนได้นะคะ
เดินไปนะฮะฉ่ำๆเลยนะครับ
ขอที่คีบด้วยนะคะ
เราเลือกได้เลยนะครับ ตัวนี้มันใช้ได้นานไหมครับพี่
แก๊สก็วันหนึ่งก็ประมาณสองสามกระป๋องแล้วค่ะ
วันหนึ่งสองสามกระป๋องนะ
ใช่ค่ะ
ที่ร้านเรานะครับ
ใช่ค่ะ
แสดงว่าก็ใช้ได้นานอยู่นะ
ค่ะ
ครับ
พอแล้ววาซาบิไหมคะ ของพี่วาซาบิไหมคะ ไม่ต้องทำนะด้านนี้ก็ได้นะคะ เอาสักสี่ห้าอันว่ะเอา
ซูชิเบิร์นไฟไหมคะ
ซูชิเบิร์นไฟนะครับผมตลาดเซฟวันโคราชนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับผม เด็ดมากๆนะครับ
ของเราจะเป็นซอสของแฟรนไชส์โดยตรงเลยค่ะ
ครับผมก็เป็นที่เด็ดทางร้านเลย นะฮะ
เพราะว่าเราจะสั่งซอสจากแฟรนไชส์มาโดยตรงเลย
อ๋อครับ
เปลี่ยนใหม่เลยไหม
โรยหน้าด้วย ต้นหอมนิดนึงนะครับอันนี้เป็นอะไรครับ
อันนี้เป็นไข่มังกรค่ะ
ไข่มังกรนะฮะ เพิ่มให้ ความสวยงามให้กลมกล่อมนะครับตัวนี้
ค่ะ
เคี้ยวนี่จะกรุบๆหน่อยนะพี่นะตัวนี้นะ
ใช่ค่ะ จะได้รสชาติในการเคี้ยว
ครับ ครับโอ้โหนะฮะ ลูกค้ามารุมไม่ขาดเลยนะครับ
ค่ะ
สั่งแก๊ปก็ได้นะคะถ้าลูกค้าไม่อยากมาทานที่หน้าร้าน
อ๋อ
ค่ะสั่งได้เลยนะคะ
ในเขต ตลาดเซฟวันโคราชหรือว่าในตัวเมืองโคราชก็สั่งผ่านแก๊ป
ใช่ค่ะ
ได้นะครับ
แก๊ปฟู้ดได้เลยค่ะ
แก๊ปฟูดได้เลยนะครับ
ค่ะ
ตามเบอร์โทรนี้เลยเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
นะครับหน้าคลิปเลยนะครับ
ค่ะ ในสั่งได้นะคะ
นี่ครับ เบิร์นไฟ
หน้าไหนลูกค้าสั่งได้เลยจ้า สิบบาททุกคำเลยค่ะ
แต่ทางร้านเราก็จะมีแบบสดให้ด้วยใช่ไหมครับนอกจากจะมีแบบเบิร์นไฟ
ใช่ค่ะ
มีสองแบบนะ
แต่ส่วนมากลูกค้าจะชอบแบบ burn ค่ะ
อ่าครับผมนะฮะ
เพราะว่ารสชาติซอสมันจะเข้าไปในเนื้อแล้วมันก็จะอร่อยค่ะ
ครับผมนะสาย burn นะครับห้ามพลาดนะครับนี่นะฮะชิ้นใหญ่ๆคำโต
เหมือนกัน
ค่ะลูกค้าสะดวกคีบไหมคะ
คนคิดให้เลยได้ไหม
ได้ค่ะพี่หน้าไหนดีคะ
เอาอันนี้หนึ่งค่ะ
ได้ค่ะ
แล้วก็อันนี้หนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็อันนี้หนึ่ง
อันนี้ยังไม่ burn ค่ะลูกค้า
อ๋อเหรอเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ ถ้า burn แล้วอันนี้ได้ รอให้แล้วอันหนึ่ง
ก็อันนี้หนึ่ง
ได้
ลูกค้าถามหน้าได้นะคะสิบบาททุกคำเลยค่ะ
ค่ะ
ซูชิเบิร์นไฟไหมคะ
ด้านนี้ได้เลยค่ะ
หน้าไหนดีจ๊ะถามได้นะคะเนื้อสันคอหมูสไลด์เบคอนก็มีค่ะ
เอารวมกันเลยเท่าไหร่คะ
แซลมอนเบิร์นเหรอคะ
ขอบคุณค่ะที่เลือกใหม่
เดี๋ยวมันนี้แซลมอนเบิร์นสองลูก
ซูชิไหมคะลูกค้าแวะเข้ามาดูก่อนได้นะคะสิบบาทนะคะเนื้อทั้งร้านเลยค่ะ
อันนี้สิบแถมหนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะ
หนึ่งร้อยบาทนะครับ จุก
พี่ลองชิมได้นะคะ
ๆครับผมขอบคุณมากครับ
ชิมให้น้องเขาหน่อยสิ
ตรงนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับทุกคน
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทางร้านก็จะมี
ค่ะ
วาซาบิแล้วก็น้ำซอสให้นะครับ
ขอได้ไม่อั้นเลยค่ะ
ขอได้ไม่อั้นด้วยนะครับโอ้โห
เราไม่ซอสไม่ห่วงซอส
ครับไม่ห่วงด้วยนะครับ
หนึ่งร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะมาเชิญใหม่ค่ะ
ขายดีมากๆนะครับ
ที่ต้นบนเลยค่ะ
สุดยอดมากครับร้านนี้นะครับ ที่ตลาดเซฟวันโคราชนะครับซูชิเบิร์นไฟนะครับ ก็มีไฟสีเขียววิ่งแล้วก็ธงขาวนะครับ ใครที่สนใจแฟรนไชส์นะครับ ก็โทรมาติดต่อทางร้านได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับผม